อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระฤาษีดาบสอีกทั้งนักพจน์และนักศิษย์วิทยาอีกทั้งเทพพยดาผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจงเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมหาเทวาทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีโดนคุณพระอย่าได้มาประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูตั้งแต่หนหลังขออัญเชิญคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์เดชะครูบาที่ใหญ่อันเรื่อรำคุณครูอยู่ในถ้ำขอท่านจงมาช่วยช่วยอวยพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิด
สาธุ
พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิตังพระวันตุเมพระวันตุเต สาธุอุกาสะอุกาสะพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมตลอดไปถึงคุณพระบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าทุกองค์ทุกตนดังที่ข้าพระพุทธเจ้าได้กล่าวนามมาแล้วนี้นั้นจงเสด็จยาปามารวมกันเป็นภระอันยิ่งใหญ่ไพศาลขอจงมาดลมาดาให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแด่ความสุขความเจริญให้สนะศัตรูมุมารทั้งแปดทิศสิบทิศขอให้มีฤทธิ์เดชเดชาอานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาลอีกประการนั้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญแม่นางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศนางเสน่หาผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบุรพานางโรกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนนางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณนางแม่พระคงคาอันเสียศีลอยู่ทิศหรดี นางเวทภูมิราศีอยู่ปจินนประเทศนางมนทาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโพพระวดีประจำจักอยู่ทิศอุดรนางมีคะอุมาอยู่ทิศอีสานนางทั้งแปดสถานีเอ๋ยจงพร้อมเพียงกันมาอนุโมทนาทั้งหลายจงช่วยกันไปประกาศต่อรองทั้งสิบหกสันฟ้าสุราไรตลอดไปจนถึงสรถพระภูมินทร์อันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญท้าวองค์อมรินทร์ท้าวเวสสุวรรณประเพศรุกันพระมาตุรีมหาราชทั้งสี่ตุติตาเทวราชเรืองฤทธิ์จุนรสมหาปาโกนิมารติเทพบรรดาสวรรค์ขออัญเชิญมาสโมสรสันติบาตประชุมไม่พร้อมกันอันหนึ่งขอวงศา คณาญาติในบวรพระพุทธศาสนาที่ล่มหายตายจากไปแล้วช้านานก็ดีที่ยังไม่ได้เกิดก็ดีและเทพพยดาเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญท่านจงมาร่วมพิธีในการบัดนี้ก็ข้าเถิ ญสาธุเด้อนะโมตัสสะแจวอูอาเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณแจวหน่วยสามขอให้เว้นม่านหายให้เสียหนีหลีจะสิมาอยู่ข้างทิ้งเจ้าสิ่งใด อันว่าตนโตข้าให้เป็นค้างดวงประทีปจิตใจขอให้เปลี่ยนดังน้ำมันไต่เข้านาให้หงเฮืองแน่ถอนอาจารย์เยเจ้าฝูงอาจารย์และนักปราชญ์ขอให้จำจือไว้เข้านาให้สั่งสอน
มื้อนี้
ฝูงวงสาพร้อมเสนาหน่อยใหญ่ฝูงมูสาวบาพร้อมห่างไม้ยาสะเทียนขอให้มีจิตตั้งจำเอาไว้ให้จำจื้อย่อมือแผลใส่เก่าหูเจ้าให้คอยฟัง
ฟ้าบ่ค่อยเปิดครับ ครับ ครับครับใครอยู่ครับบ่แดดบ่แห้งครับผม
ใจให้คิดตัวตั้งยาสุนังกระดิ่งเคียงตาเดือเบียงมิดไหลใส่ไส้ว่าห้าน้อยจะได้นั่นเดี๋ยวต่างสมควรผู้ไขอานกว่าสิหลงมันเต่าไขคอสีโอกรสาธุเด้อพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม อาญาติโยมปูนมารวมในพิธีตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อบัดนี้เด้อสิว่าให้ว่าตามประนมมือ <coughs> พุทธังอาราธนานัง
ทางอาราธนานัง
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
เปิดโลก
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
นะเปิดบุญ
นะเปิดโบน
โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา
เปิดวาสนา
ทาเปิดจิต
ทาเปิดจิต
ยะเปิดธรรม
ยะเปิดธรรม
เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล
เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ยะเปิดกรรมดี
ยะเปิดกรรมดี
ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี
พุทธเปิดโชคดี
โมเปิดลาภดี
โมเปิดลาภดี
นะเปิดอำนาจดี
นะเปิดอำนาจ
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
นะมะพะทา
นะมะพัทธะ
พุทธังธัมมังสังฆัง
พุทธังธัมมังสังฆัง
ขออำนาจพระบารมี
ขออำนาจพระบารมี
ของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี
โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี
ทานบารมี
ทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วาสนาบารมี
วาสนาบารมี
ญาณบารมี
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 ทั้งหลายทุกภพทุกชาติ
ทั้งหลายทุกภพทุกชาติ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ
จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ
และขอพลังบารมีทั้งหลาย
และขอพลังบารมีทั้งหลาย
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
ณการบัดนี
ณการบัดนี้
้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม
เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ยะถาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
อ่าพนมมือขึ้นสาธุตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเด้ออ่าเปิดโศกเปิดลาภเปิดบารมีให้พระพุ่มเจ้าที่นางน้อยธรณีอ่าเทียบไทยเทวาพระพุ่มเจ้าที่อยู่นี่ให้เพิ่นรับหูรับทราบเทพพระพุทธทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ธรณีทั้งเก่าจงมารับหูรับทราบเด้อขออัญเชิญเทพพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งเทิงทั้งอยู่สิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินสิบสี่เมืองบาดาลจงมาปกปักรักษาข้ามอวยพรอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุ
ด้วยคาถาบารมีที่ผู้ข้าทั้งหลายจะอวยพรอวยชัยให้ญาติให้โยมด้วยพระคาถา สาธุเด้อสิมภารีจะมหาเทโรตถาคโตเทวมนุสสานังมาอุภมะปะเทนตุโนชยมังครังอุมะพระพายเจ้าเอ๋ยพัดเอาดวงจิตพัดเอาดวงใจคนทั้งหลายทั้งเจ้าทั้งนายทั้งแฟนทั้งดินทุกตัวทุกตนพวกคนพวกคอนกันมาอุมะเขาจะได้ลาบลาบก็ไหลมาหาเขาเด้ออุมะสิทธิสวาหะมุนีจินดามาทักสุนังมารัตวะโอรสาจินดามุนีสหัสโกติสัพพนาจิตังพระมจิตังอิทิจิตังเอหินะโมพุทธายะเอหินะโมพุทธายะเอหินะโมพุทธายะมุนีจินดามหารวยอ่อนมารำทวนระรวยสวาหาจินดามุนีสัพพตุนังจินดามุนียสักรังจินดามุนีโรคสุขังจินดามุนีติปเทสรังมุนีจินดาจิรพัตตาสุติยัญจาพุทธังอิหิจินดาเมตตาสัทธาแห่งเรานาขันสุปัตตนานังธรรมังอิหิจินดาเมตตาสัทธาแห่งเราเทวมนุสานังสังฆังอิหิจินดาเมตตาสัทธาแห่งเราเทวะพรหมมุตตมังเอหิจินดาเอหิจินดาเอหิจินดาเอารวยรวยรวยสา
สาธุ
ธ
ุ
อ่าบัดนี้ขออัญเชิญขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์มหาสุรเสษฐ์ สุริยะถาวโลเป็นผู้ประธานโปรยดอกไม้เพื่อเป็นสิริมงคล ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าเด้อที่นั่งอยู่ในอุโบสถร่วมสวดชยันโตนะครับเด้อ ชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาม คาเรอปราทิตปันรังเกสีเสปทาวิโภคาเรอภิเสเกสาพระพุทธานังอาภัมปโตปโมทาเตสุนากาตัง คารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเวตังพมจาริสุม กีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทากีนังปทากีนังมโนกัมมังปณิทิเตง กีนาปทากีนานิกาตาวารรพันตเทปทากิเนชยันโตโพธิยามุเรสัก นางนันเทวาตโนเอ
ทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังไหว้พระรับศีลรับพรครับผม
สุราเม
นะครับ
รยมัชฌปมาทฐานา
ก็สิเป็นช่วงสุดท้าย
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะครับของพิธีในมื้อนี้ครับผม
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หลังจากนั้นพระอาจารย์มันก็จะได้ไปฉันเพลเนาะ ตอนนี้อาจารย์ไข่ก็กำลัง ให้ศีลครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
เอานกผ้าไตรครอบผ้าไตรเด้อ กล่าวถวายทานเอานะโมก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต บังสกุลจีวรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร และปัจจัยชัยทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าไตรจีวร และปัจจัยชัยทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้อง ผู้ที่ล่วงลับไปสู่ภูมิภพเบื้องหน้าแล้วนั้น ถ้าได้รับแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
สาธ
เอาสี่ฟองและสามบาท
ุ
เอา เอาพระพุทธสันเพล เสร็จแล้วก็ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานก็เชิญรับประทานอาหาร พร้อมกันนะครับ
อันนี้ บ่อันแต่มันจะมีพื้นนะแต่พื้นใต้ไป พื้นใต้ บ่แม่นที่ข่อยออกมาเลย ยึดพื้นได้ยึด
ครับเปิดพิธีแล้วก็
มันคือตัวเดียวกันโทษเลย
ธูปก็แตกแล้วครับ
เจ็ดศูนย์
ตัวนี้เป็นแปดเจ็ดหนึ่งนะครับเด้
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ให้ทั้งเจ็ดที่แล้ว
ตัวนี้เป็นแปดเจ็ดหนึ่งครับผมฟังนี่เป็นห้าเจ็ดศูนย์ครับเลขหนึ่งมันขูออกครับ เลขหนึ่งล่วงออกครับเหลือแต่เหลือแต่ตีนมันครับเลขหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งกับห้าเจ็ดศูนย์ครับ แปดเจ็ดครับผม หรือว่าเลขหนึ่งจะหายไปเหลือแต่แปดกับเจ็ดบ่ฮะ นะครับ
โอ้คือฮ้อนแต่หั่น
ให้ตอนบ่แดดเนาะ แต่ว่าเอา
เอาข่อยก็ว่าบ่แดดข่อยแสดงว่าเขาบ่กางเต็นท์บ่เฮ็ดหยังกันตัว
ฝั่งซ้ายคือแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับฝั่งขวาคือห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ
ตัวเดียวกับหมดตัวเดียวจะให้ที่แรก
ศูนย์เจ็ดบ่หัน
จุดเองกับมือผมนี่
ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์เอา
อ่ะจังไรกับร่องไปพิจารณาเพิ่งครับผม
เอา
นะครับกับสำหรับพิธีมือนี้นะครับ
ไม่ทั้งในทั้งไข่ในเด้อไม่
แอดก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับผม ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เอาหาน้ำให้แล้วแต่อยาก